สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ วันนี้มีหนึ่งภารกิจนะครับเนาะ กะผมจะมาถ่ายพยาธิให้หมูพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์บ่ได้ถ่ายพยาธินี่ กะรู้สึกว่านานพอสมควรเนาะครับ นี่ผมจะเอาผสมอาหาร ตัวนี้นะครับ นี่ยี่ห้อ จะถืกจะผิดครับ ปีเปอร์เวิร์ม ถ่ายพยาธิตัวกลมสำหรับสัตว์นะครับ ตัวนี้บรรจุ 40 กรัม ซองละ 60 บาท แต่ว่าผมซื้อมา 40 บาทครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ใช้ได้อยู่ประมาณน้ำหนัก 150 โดยประมาณเนาะครับเนาะ 10 ตัว 10 ตัว 12 10 ตัว นี่ประมาณนี้แหละครับ เอาเป็นว่าใส่ได้ประมาณ 150 กิโลนะครับ แต่ว่าหมูผมมันตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็มีเหลืออยู่ซองเดียวนะครับ ก็ให้ไปหนึ่งซองพอนะครับ เพราะว่าหมูพ่อพันธุ์นี่ฉีดยายากนะครับ เราก็ต้องให้แบบกิน นี่ผมเตรียมไว้อาหารเม็ด ผมแช่น้ำไว้แล้วครับ ให้เขาละลายก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเทยาลงไป หนึ่งซองก็พอแล้วครับ ถ้าอันนี้ก็สองซองพู้นแหล้วครับ เนาะ มีส่ำใดก็ถ่ายไปก่อนนะครับ แช่ไว้ตรงนี้ละ เดี๋ยวค่อยให้มันยุ่ยๆ ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยจะมา นี่ แช่กันไว้ เดี๋ยวค่อยจะมาคนอีกรอบหนึ่งเนาะครับ ครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็พายุเข้าอีกแล้วนะครับพี่น้อง นี่ผมก็เลยเห็นกระสอบอาหารยี่ห้อที่ผมใช้มันจะมีซับในเนาะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็นกันชื้น กันเปียกเนาะครับเนาะ กันชื้น กันเปียก แล้วก็ผมเอามาเฮ็ดเป็นบัง นี่ครับ เฮ็ดบัง บังฝน แล้วก็สร้างความอบอุ่นเนาะครับเนาะ รุ่นใหม่ครับ นี่ รุ่นใหม่ ผมก็ว่าคือจะดีกว่า มันจะเกิดความร้อนกว่าไอ้นี่ กระสอบอาหารเนาะครับเนาะ นี่ รู้สึกว่า นี่ เกิดความอบอุ่นกว่ากระสอบธรรมดาเนาะครับ นี่ เพื่อจะช่วยได้อีกทางหนึ่งเนาะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก ฝนตกดูแฮง ฝนตกบ่อย แล้วก็เฮ็ดให้ ขาดความอบอุ่นเนาะครับ สำหรับลูกหมู ถ้ามีไฟก็จะดี ดีแฮงเนาะครับ แต่นี่บ่มี เราก็ต้องเฮ็ดที่บังให้เขา แต่ลูกหมูก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ ชุดนั้นออกนมไปแล้ว หย่านมไปแล้วนะครับ หย่าไปเมื่อวาน ก็ดีแน่ แต่ว่าเขาเริ่มกินอาหารเก่งนะครับ เขาก็ฮู้จักกินอาหารแล้ว ก็บ่มีปัญหาหยังครับ ก็เริ่มกิน เมื่อวานเทให้เคิ่งถ้วยนะครับ หกตัวยังสมบูรณ์แข็งแรงดีครับ มาลองเบิ่งครับ คือสิได้แล้วล่ะ คนให้เข้ากัน เวลาเขากินมันจั่งสิง่ายเนาะครับ มื้อนี้ก็ให้อาหารไปแล้วล่ะครับ เพราะว่าก็ลืมนะครับ ผมก็ลืมว่าต้องถ่ายพยาธิเขามื้อนี้ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ กินอีกแล้วกินอีกได้ เดี๋ยวสิเติมรำไปแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันเหลวเกินไป เติมรำแล้วครับ แล้วก็คนมัน เวลาเทมันบ่เป็นกองนะครับ แต่ว่าก็น้ำๆก็ให้ได้อยู่ครับ สามารถให้ได้ แต่ว่าผมอยากให้มันเป็นครีมๆแหน่จักหน่อยนะครับ ไปกันครับ เดี๋ยวผมจะเลือกหม่องเทนะครับ ลุย เลี้ยงแบบบ้านๆเนี่ยนะครับพี่น้อง รางอาหารไม่ต้องมีนะครับ แต่ว่าก็บ่ถูกสุขลักษณะ สุขอนามัยปานใดนะครับ แต่ว่าก็ได้เสมอครับ นี่กินแล้ว แซ่บปานหยังครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ก็น่าจะ 3 ปีแล้วล่ะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่ครับ ยังรออยู่ คืออาการแปลกๆ <laughs> เรียบร้อยครับ การถ่ายพยาธิ สำหรับการถ่ายพยาธิเนาะครับเนาะ ก็สำหรับพ่อพันธุ์ เราก็ควรจะถ่ายทุก 4 ถึง 6 เดือนเนาะครับ สำหรับพ่อพันธุ์ แล้วก็ควรจะให้ ควรจะบำรุงนะครับ บ่ว่าจะเป็นวิตามินเนาะครับ วิตามิน A D 3E เนาะครับ หรือว่าถ้าเราบ่อยากฉีด เราบ่อยากฉีดยาเนาะครับเนาะ ก็สามารถให้เป็นไข่ดิบเนาะครับ ไข่ดิบ อย่างน้อยก็อาทิตย์ละ 3 ถึง 4 ฟองนะครับเนาะ แบ่งให้เนาะครับ อาจจะวันเว้นวันหรือ 1 เว้น 2 ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็จะควรจะให้เป็น ให้บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเราบ่ค่อยได้ใช้งานหนักก็ค่อยโดนๆก็ให้เทื่อหนึ่งก็ได้ แต่ว่าถ้าเราใช้งานหนักเนาะครับ ถ้าเราใช้งานหนักสำหรับพ่อหมู เราก็ต้องให้เป็นวันละหนึ่งลูกก็ได้นะครับ หรือว่าเว้นก็ได้ วันเว้นวันนะครับ หรือจะถ้ามีกำลังแหน่ เราก็ให้เป็นสองฟองนะครับ จะดีแฮง แต่ว่าถ้าเราบ่ค่อยได้ใช้งาน เราก็บ่ค่อยให้ก็ได้ครับ ตาม ตามใช้แรงงานเขา ถ้าใช้งานหนักเกินไป เราก็ควรจะให้หลายเนาะครับ แต่ว่า ยาถ่ายพยาธินี่เราก็ควรจะ 4 ถึง 6 เดือนเนาะครับ เพื่อเป็นการ ดูแลสุขภาพเขานะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดี ของเขา นี่จะหมดแล้ว นี่นอนกระสุมนะครับ ขอบคุณพี่น้อง ที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ